ครับผม คลิปนี้นะฮะผมทำ เพื่อเป็น ความรู้ในการซื้อเกียร์อีตันนะครับไม่ได้มุ่งหวังจะไปโจมตี ใครทั้งนั้นนะครับแต่ครั้งนี้ ผมต้องขอแบ่งเป็น2ช่วง เพราะว่าถ้าอยู่ในคลิปเดียวกันเนี่ยมันจะยาวมากนะครับ ตีแผ่กลโกงพ่อค้าเกียร์อีตัน ถามว่า โกงยังไง ก่อนจะรู้ว่าโกงยังไงเนี่ยเราต้องมาดูว่า อีตันเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างทำไมเรียกอีตัน อีตันเนี่ยเราจะนำส่วนมากเราจะนำเข้ามาจากอเมริกานะครับ มันจะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ 4-5 รอบนะครับที่หลักๆที่ใช้กันก็คือ9รอบครึ่งไดนะครับ10รอบครึ่งได11รอบครึ่งไดแล้วก็12รอบครึ่งไดแล้วก็เป็นตัว12รอบออก1ต่อ1 15รอบออก1ต่อ1 17รอบออก1ต่อ1พวกเรื่องรอบเนี่ยผมจะ ไปแยกใน EP หน้า เพราะถ้าว่ารวมในเนี้ยมันจะยาวนะครับว่า9รอบครึ่งไดเป็นยังไง12รอบครึ่งไดเป็นยังไง คลิปนี้ ผมจะอธิบายว่าเวลาไปซื้อเกียร์อีตัน ต้องทำแบบไหน ถึงจะไม่โดนกลโกงพ่อค้านะครับ สมมติว่า เราเป็นลูกค้าเนี่ย เราจะไปซื้อเกียร์อีตันเราไปบอกพ่อค้าว่า ผมต้องการเกียร์อีตัน12รอบไดครับ พ่อค้าเดี๋ยวจะถามไปว่าไปใส่กับเครื่องรุ่นไหน ถ้าเราบอกว่าเราใส่ P11 ซึ่ง P11 เนี่ยแรงม้าประมาณ320แรงม้าเนี่ยนะครับ เราไม่ต้องใช้ถึง12รอบครึ่งก็ได้เราใช้แค่9รอบครึ่งไดก็ได้คราวนี้พ่อค้า เขาจะรู้ว่าอ๋อใส่ P11 ใช่ไหมแล้วลูกค้าต้องการเป็น12รอบไดซึ่งร้านเขาไม่มี ร้านเขามีประมาณ9รอบครึ่งได11รอบครึ่งไดเขาก็จะเอาตัวนี้แหละมาขายพวกท่านโดยที่พวกท่านไม่รู้ตัวว่า ท่าน ได้เกียร์9รอบครึ่งไดไปใช้หรือว่า11รอบครึ่งไปทั้งๆที่เราจ่ายเงินในราคา12รอบครึ่งได12รอบครึ่งไดเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 82,000 ถึง 85,000 โดยประมาณนะครับจะไม่มีต่ำกว่า 80,000 แน่นอนนะครับ พ่อค้าเขาจะรู้ ว่า ขายตัวนี้ไปเนี่ย ถ้าลูกค้าไม่นับรอบเนี่ยนะครับ ลูกค้าจะมีทางรู้ว่า ได้รอบอะไรไป สมมติว่าลูกค้า มาซื้อผม ไม่ได้11รอบแต่ลูกค้าต้องการ12รอบ แต่ลูกค้าไม่รู้ว่าดูยังไง ผมเอา11รอบเนี่ยนะครับในราคา 70,000 เนี่ยไปขายท่านในราคา 82,000 ท่านก็จะเสียรู้พ่อค้า พ่อค้าก็จะกินส่วนต่างตรงนี้ไปนะครับ นี่คือการกลโกงของพ่อค้าวิธีแรกนะครับเรื่อง เอารอบน้อยไปขายเป็นรอบมากให้นะครับซึ่งลูกค้าจ่ายในราคา12รอบไดแต่ลูกค้าจะได้ของไปในราคา9รอบไดหรือ11รอบไดนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ที่กำลังทำกันเนี่ย ก็คือ เครื่องลูกค้าเนี่ย เป็นเครื่อง 240 เฟืองท้าย 639 แต่ลูกค้าเนี่ยต้องการ ได้ 12 รอบได พ่อค้าเขาจะรู้ว่าโอเคเอา 12 รอบไดไปใส่เนี่ย รับรองเลยว่า ลงเกียร์ 8 ปุ๊บ กำลังเครื่องท่านจะตก เขาก็จะเอา 12 รอบ เกียร์สุดท้ายออกรอบต่อรอบ มาขายท่าน แล้วถ้าท่านดูไม่เป็น ท่านก็จะซื้อเกียร์ 12 รอบไดรอบต่อรอบขอโทษครับท่านจะซื้อเกียร์ 12 รอบ เกียร์สุดท้ายออกรอบต่อรอบในราคา 12 รอบ เกียร์สุดท้ายออกไดซึ่งแพงกว่า นะครับ ย้อนกลับมาถามเลยว่า อ้าวแล้วผมจะดูยังไงว่า ตัวไหนเป็น 12 รอบไดตัวไหนเป็น 9 รอบได ตัวไหนเป็น 11 รอบไดแล้วก็ตัวไหนเป็น 12 รอบออก1ต่อ1 15 รอบออก1ต่อ1อันนั้น เดี๋ยวผม ต้องรอให้ทีมงานผมเนี่ย ว่างก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะไป ถ่ายที่ตัวสินค้าแล้วนับให้พวกท่านดูเลยคลิปนี้จบตรงนี้ก่อนนะครับว่าวิธีโกงก็คือโกงเรื่องรอบเอารอบที่ไม่ถึงมาให้พวกท่าน แล้วก็คิดพวกท่านในราคา เต็มๆไปนะครับ วิธีดูวิธีแก้ไข EP หน้า ผมจะรีบทำออกมาให้เร็วที่สุดนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรก ผิดพลาดประการใดขอโทษนะครับ ติดขัดตรงไหนอยากตรงไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ครับ ผมจะตามตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับผม นะครับคลิปนี้ยังไง ขอตัวก่อนครับผมขอบคุณครับ